เจ้าชู้ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร คำแรกที่หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วคือ playboy แต่อยากจะบอกว่าคำนี้เราไม่ได้ใช้บ่อยๆ เพราะคำนี้เอาไว้ใช้กับผู้ชายที่มีชื่อเสียง หรือผู้ชายรวยๆ คำนี้เราเลยมักจะเจอในข่าวบันเทิงเกี่ยวกับนักแสดง เกี่ยวกับนักฟุตบอล เกี่ยวกับนักร้องประมาณนั้น คำต่อไปที่ชาวต่างชาติใช้กันบ่อยคือ player player เราเปรียบเทียบคนเจ้าชู้เป็นพวกที่ชอบเล่นกับความรู้สึกของคน นิสัยไม่ดีเลย เช่นเราจะพูดว่า Be careful, he's a player. Be careful, he's a player. แปลว่าระวังนะ เขาเป็นคนเจ้าชู้ หรือเราจะถามคนอื่นว่า Do you think he's a player? Do you think he's a player? แปลว่าคุณคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า คำที่สามคือ womanizer. Womanizer คำนี้เป็นคำนามที่แปลว่าคนเจ้าชู้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น He used to be a womanizer, but now he's happily married. He used to be a womanizer, but now he's happily married. แปลว่า เขาเคยเป็นคนเจ้าชู้ แต่ตอนนี้เขาแต่งงานอย่างมีความสุขแล้ว วันนี้โรซี่มีคำถามว่า Are you a player? Are you a player? คุณเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า ตอบว่า Yes, I am หรือ No, I'm not. Comment down below.